มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะถึงแม้ว่าเทศกาลสงกรานต์จะจบไปแล้วแต่เหตุการณ์ทะเลาะวิวาทแล้วก็เหตุโศกนาฏกรรมก็ยังคงเกิดขึ้นเรื่องนี้ถือว่าค่อนข้างโหดร้ายเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะคะกว่าร้อยคนรุมทำร้ายวัยรุ่นคนเดียวจนเสียชีวิตค่ะเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกนะคะของวันจันทร์ที่ผ่านมานี้เองค่ะ
ค่ะ อืม
ให้คุณผู้ชมพาไปดูภาพก่อนนะคะเพราะว่าเป็นสภาพของคุณแม่ที่ไปเจอศพลูกชายที่เสียชีวิตค่ะ ผู้หญิงที่ใส่เสื้อลายสก๊อตสีดำที่วิ่งเข้ามาร้องไห้เนี่ยคือนางอรุณรุ่งบุญเลี้ยงค่ะเป็นแม่ของนายเชิดศักดิ์ฤทธิเดชหรือว่าน้องปอนวัยสิบเจ็ดปีคุณแม่เนี่ยวิ่งเข้ากอดแล้วก็ฟุบลงบนศพของลูกชายแล้วก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจจนหมดสติหลังจากที่หน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทรานำศพไปถึงวัดบางเกลือที่อำเภอบางปะกงฉะเชิงเทรานะคะ เรื่องราวเกิดขึ้นเนี่ยคือน้องปอนก็ไปเล่นน้ำสงกรานต์กับเพื่อนๆนี่แหละขับรถกระบะกันไปทีนี้ปรากฏว่าระหว่างที่เล่นสงกรานต์กันไปมีเรื่องกันกับแก๊งวัยรุ่นแก๊งหนึ่งชื่อว่าแก๊งใบกล้วยเขามากันเป็นร้อยคนมีกระบะเจ็ดคันนะคะก็มีเรื่องมีราวกันแต่ว่าก็แยกย้ายกันไปนะ
ค่ะ อืม
พอแยกย้ายกันไปเสร็จจังหวะที่น้องปอนจะกลับบ้านค่ะแก๊งนี้เขามาดักรอใช้รถเนี่ยปิดถนนแล้วก็เรียกว่ารุมทำร้ายกันทุกคนก็ต่างวิ่งหนีกันเตลิดเปิดเปิงแต่ว่าน้องปอนเนี่ยเขามีโรคประจำตัวคือเป็นโรคหอบหืดก็ล้มฟุบลงไปด้วยอาการกำเริบก็ถูกรุมทำร้ายนะคะซึ่งสภาพศพเนี่ยโดนแทงจากข้างหลังกระโหลกศีรษะโดนตีจนยุบมีเศษขวดแก้วกระจายเกลื่อนนะคะมีก้อนหินรอบศพเนี่ยประมาณกว่าสิบก้อนเลยเปื้อนเลือดด้วยแล้วก็มีจอบที่ด้ามหักอีกนะคะก็ถือว่าค่อนข้างรุนแรงพอสมควรค่ะ
โอ้โฮเนี่ยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าบริษัทวันศักดิ์ไม้ลังจำกัดอยู่ที่ตำบลบางปะกงริมถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่สี่สิบเก้าช่องคู่ขนานขาเข้ากรุงเทพนะคะ ช่วงเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่ามีกู้ภัยผ่านมาพบและพยายามเข้าช่วยเหลือแล้วนะคะแต่ว่าก็ถูกไล่ตีจนต้องหนีเอาตัวรอดแต่มีการมอบคลิปวิดีโอที่ถ่ายเอาไว้ขณะที่หนีแก๊งใบกล้วยให้กับเจ้าหน้าที่ไว้เป็นหลักฐานด้วยค่ะ ด้านของพลตำรวจตรีธีรพลจินดาหลวงผู้บังคับการตำรวจภูธรฉะเชิงเทราสั่งเร่งคลี่คลายคดีนี้แล้วโดยประสานกับตำรวจในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการในการเข้าพื้นที่เป้าหมายเพื่อจะได้ง่ายต่อการตรวจค้นแล้วก็ติดตามตัวคนร้าย พบว่าแก๊งใบกล้วยนี้เนี่ยนะคะเป็นแก๊งรถซิ่งชอบปิดถนนแล้วก็แข่งรถบนถนนบางนาตราดเป็นหลักสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนมานานสมาชิกเนี่ยมีอยู่ประมาณสามร้อยคันได้ค่ะ ส่วนทางด้านของคดีความตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางปะกงเขาก็เรียกตัวเพื่อนของน้องปอนไปสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็ให้ชี้รูปรถที่ก่อเหตุหลังจากได้ภาพมาจากเพจใบกล้วยคลับไทยแลนด์นะคะ ตอนนี้ตำรวจรู้ทะเบียนรถที่ก่อเหตุเกือบทั้งหมดแล้วส่วนญาติของผู้ตายก็เชื่อว่าตำรวจเนี่ยน่าจะสามารถติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้ทั้งหมด แต่ว่า เข้าไปดูในแฟนเพจใบกล้วยคลับไทยแลนด์เขาก็มีลงข้อความชี้แจงไว้ค่อนข้างยาวเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เขาก็บอกว่ามีการโพสต์ภาพรถกระบะของเขาซึ่งก็มีเศษแก้วเศษขวดอะไรกระจายอยู่เต็มหลังรถเลยนะคะแล้วก็บอกว่า ให้ไปไล่ดู clip เอาเดี๋ยวรอดูคลิปกล้องหน้ารถว่าใครไล่ยิงใครกันแน่ เขาบอกว่าลงข่าวแบบนี้ชี้แจงแบบนี้กลุ่มของเขาเนี่ยเสียหายรอดูกันดีกว่าว่าหลักฐานที่เป็นกล้องวงจรปิดความจริงเป็นอย่างไรกันแน่กลุ่มไหนไล่ทำร้ายใครแล้วเกิดอะไรกันขึ้นเขาบอกว่าพวกเขาไม่ได้ ใช้คำว่าขออภัยนะคะใช้คำว่าแย่ละกันอ่ะเขาไม่ได้แย่ไม่ได้นิสัยแย่แต่ว่าความจริงใช้คำแรงกว่านี้นะ
อืม
ขนาดที่จะเป็นคนร้อยคนไปรุมคนคนเดียวจนเสียชีวิตแต่ต้องดูว่าสถานการณ์มันบีบคั้นหรือเปล่าถึงได้ต้องทำแบบนั้น
ค่ะ
ชี้แจงไว้ค่อนข้างยาวเลยทีเดียวค่ะแล้วก็บอกว่าเนี่ยจะมีการนำคลิปมาให้กับตำรวจด้วยเดี๋ยวต้องรอดูมีการท้าตำรวจบอกว่าให้เปิดกล้องวงจรปิดดูเลย
อืม
อันนี้ก็ต้องรอทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการที่จะตรวจสอบเรื่องของกล้องวงจรปิดเรื่องของกล้องหน้ารถต่างๆทั้งจากกู้ภัยทั้งจากทางกลุ่มนี้ที่เขาอ้างเอาไว้แล้วก็จากทางด้านพยานแวดล้อมอื่นๆด้วย
ค่ะ อืม เพราะว่าตั้งแต่มีการนำเสนอข่าวนี้ แก๊งนี้เนี่ยก็ถูกโจมตีว่าเป็นคนเริ่มก่อน
อืม
เป็นคนก่อเหตุก่อน เป็นคนกระทำรุนแรง แต่แก๊งนี้บอกว่าให้ไปดูที่มาที่ไปจุดเริ่มต้นก่อนที่จะมีเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเริ่มต้นจากอะไร
ค่ะ อืม